กระทู้ถามสดด้วยวาจาไม่เกี่ยวนะครับเพราะผมเป็นคนคัดกรอง ส่วนเจ้าหน้าที่นี่เขาจะลงรับ เป็นงานสารบัญของสำนักบริหารกลางซึ่งเขาก็มีระบบ นะครับมีระเบียบในการดำเนินการ ให้ความเป็นธรรมกับท่านสสทุกท่านอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่านโยบายช่วงหลังก็คือ ถ้าบางท่านก็ไปยื่นเป็น10กระทู้อย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้นี่ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องขอร้องให้มีการสลับของคนอื่นขึ้นมาบ้างไม่งั้นถ้าบรรจุกระทู้ท่านเองทั้งหมดนี่ คนอื่นก็คงไม่ได้ถามเลยนะครับ ส่วนเรื่องการ เสนอข่าวผมก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คงจะ ได้รับไปปรับปรุงแก้ไขแต่เท่าที่ผม ดูเนี่ยนะครับไม่ว่าผมขึ้นบนบัลลังก์หรือผมอยู่ที่ห้องทำงานก็ตามนะครับผมติดตามตลอดเนี่ยผมก็เห็น ท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถเนี่ยยึดหน้าจอช่อง10ตลอดนะครับ ผมว่าน่าจะยึดมากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไป นะครับ ท่านสมาชิกครับ ต่อไปจะเป็น ระเบียบวาระต่อไปนะครับขณะนี้มี